มาดูข่าวในประเทศกันบ้างครับเดินสายไม่หยุดจริงๆสำหรับพรรคก้าวไกลวันนี้ถึงคิวไปพูดคุยที่หอการค้าไทยนะครับไปพูดคุยถึงเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็นโยบายด้านเศรษฐกิจต่างๆถึงขั้นที่ประธานหอการค้าเอ่ยปากชมเลยนะครับว่าคนรุ่นใหม่ทำงานเร็วมืออาชีพครับ ที่หอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยถนนราชบพิธนะครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพร้อมกับทีมเศรษฐกิจเดินทางเข้าไปพบปะพูดคุยกับคณะกรรมการหอการค้าไทยไปแลกเปลี่ยนความเห็นและรับฟังข้อเสนอต่างๆซึ่งเรื่องที่มีการหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันหลักๆวันนี้หนีไม่พ้นหรอกครับเรื่องนโยบายของก้าวไกลค่าแรงขั้นต่ำวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทซึ่งเรื่องนี้เนี่ยภาคเอกชนยังคงแสดงความกังวลค่อนข้างมากนะครับกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบตามมาแต่ก็ไม่ถึงขั้นคัดค้านเลยสักทีเดียวเพียงแต่ต้องการให้ทางพรรคก้าวไกลพิจารณาหลากหลายแง่มุมโดยเฉพาะจังหวะเวลาและอัตราที่จะปรับขึ้น และอีกประเด็นหนึ่งที่พูดคุยกันก็คือเรื่องค่าไฟฟ้าครับทางหอการค้ามองว่าค่าไฟนี่แหละเป็นต้นเหตุของเงินเฟ้อต้องเร่งแก้ไข
เดียวกันอย่างที่บอกเหรียญมีสองด้านไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยให้ขึ้นเพื่อที่จะปล่อยให้ขึ้นอย่างเดียวนะครับเราต้องการที่จะให้พี่น้องแรงงานเนี่ยสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้เพราะสี่ร้อยห้าสิบคูณได้ยี่สิบกว่าวันมันยังไม่ถึงหมื่นเลย แล้วคราวนี้เนี่ย เมื่อเขาสามารถที่จะมีชีวิตพอที่จะอยู่ได้ปุ๊บเราจะคิดว่าเราจะ upskill เขายังไงเพราะคุณจะไป upskill เขาแต่เขายังไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากวันนี้ได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก
ด้านนายสนั่น อังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยระบุค่ะว่านโยบายเศรษฐกิจพรรคก้าวไกลถือว่ามาถูกทางแล้วซึ่งตรงกับนโยบายของหอการค้าที่ได้ตั้งไว้ในเรื่องระยะสั้นและระยะยาวพร้อมยื่นชมพร้อมชื่นชมการทำร่วมกันนะคะที่มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ยี่สิบสาม ข้อกับ ห้า แนวทางบริหารประเทศที่กำหนดออกมาถือเป็นการทำงานแบบมืออาชีพรวดเร็วแต่นอกเหนือจากประเด็นค่าแรงงานเนี่ยก็คือเป็นห่วงก็คืออยากจะให้มีการจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดพร้อมๆไปกับการดูแลราคาพลังงานไม่ให้กระทบทั้งภาคธุรกิจรวมทั้งภาคประชาชนด้วยค่ะ